อ่ะครับก็สวัสดีกับท่านผู้ชมนะครับผมก็หลังจากที่ ไม่ได้ได้ไม่ได้มาเจอท่านผู้ชมนานแหมคิดถึงนะครับ ก็วันนี้มาจัดให้แบบทีเด็ดเลยนะครับผมก็คือ ฮาเมส โรดริเกซ ปี W นะครับผม ก็มาดูที่สถานะเริ่มต้นนะครับ สถานะเริ่มต้นเนี่ยดูจากหน้าจอท่านผู้ชมได้เลยนะครับผม นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มาดูที่จุดเด่นบ้างนะครับ จุดเด่นนะครับยิงประตูคมและง่ายนะครับผมยิงยังไงก็ ก็ถือว่าได้ลุ้นนะครับผม แล้วก็เรื่องการครองบอลเนี่ยยกให้เขาเลยนะครับแล้วก็ล็อกซ้ายล็อกขวายิงนิ่มๆเนี่ยคือลูกถนัดของเขาเลยนะครับผม กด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 ยิงให้ปั่นเหมือนเมสซี่นะครับจะทำได้ดีนะครับผม แล้วก็ถ้าลูกยิงยากๆเนี่ยเขาก็สามารถทำได้ดีทีเดียวเลยนะครับ นะครับเป็นนักเตะที่ มีมีการต่อบอลเร็วนะครับผมแล้วก็คล่องตัวดีมากนะครับปฏิกิริยาว่องไวนะครับล็อกบอลเร็วนะครับแล้วก็เลี้ยงบอลบังคับได้ลื่นมือนะครับผม แล้วก็ยังครองบอลได้เหนียวแน่นนะครับไม่เสียบอลง่ายๆนะครับ แล้วก็ทักษะการจ่ายบอลเนี่ยอันนี้นี่ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ถึงจะไม่โหดเหมือนกองกลางตัวอื่นเช่นตอตติหรือว่าโทนี่โค้ชนะครับแต่ว่าเขาก็ถือว่าไว้ใจได้นะครับผม ส่วนการวิ่งหาตำแหน่งเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะครับเป็นนักเตะที่ไม่รอบอลนะครับวิ่งเข้าหาบอลตลอดนะครับเป็นนักเตะที่มีความขยันในตัวนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่อยู่ถูกที่ถูกเวลานะครับ โดยเฉพาะเกมรุกเนี่ยจะโดดจะโดดจะโดดเด่นมากนะครับผมสำหรับฮาเมส โรดริเกซนะครับจุดด้อยนะครับเป็นนักเตะที่หาข้อเสียอยู่ยากนะครับ แบบว่าทุกอย่างคือลงตัวนะครับผม สร้างสรรค์เกมได้ดีนะครับแล้วก็ กับลูกอากาศลูกกลางอากาศเนี่ยจะทำได้ไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ลูกลูก อ่าเช่นการตัดบอลนะครับผม สรุปแล้วนะครับครบครันเรื่อง ครบครันครบเครื่องจริงๆนะครับทั้งความเร็วแล้วก็ความคล่องตัวนะครับครองบอลเหนียวแน่นจ่ายบอลดีนะครับลูกยิงไกลเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ เป็นนักเตะที่ถือว่าถือว่าคุ้มคุ้มค่ากับราคาทีเดียวนะครับ มาดูกันที่พลังแฝงนะครับผม มีอยู่สี่อย่างนะครับผมหนึ่งนะครับ เป็นนักเตะที่มักจะพุ่งล้มเมื่อโดนเข้าปะทะนะครับ จะมีโอกาสได้ฟรีคิกหรือได้จุดโทษสูงนะครับ สองนะครับ เป็นนักเตะที่มีไหวพริบและความคิดสร้างสรรค์ในการเล่นบอลนะครับ มีลูกเล่นในการเล่นบอลทำมีลูกเล่นนะครับ ก็คือท่าหลอกนั่นแหละครับ สามนะครับ เป็นนักเตะที่มีทักษะในการเลี้ยงบอลได้ดีนะครับ สี่นะครับ เป็นนักเตะที่สร้างสรรค์เกมนะครับ มีความแม่นยำในการจ่ายบอลนะครับ เมื่อครองบอลนะครับ เพื่อนร่วมทีมอยู่รอบๆเนี่ยจะหาเคลื่อนที่หาตำแหน่งได้ดีนะครับ ในการจ่ายบอล ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฮาเมส โรดริเกสปีบอลโลกนะครับ ก็ ยังไงต้องขอบคุณข้อมูลจากเพจ FIFA Online สาม Data นะครับผม แล้วก็ขอบคุณ เพจ FIFA Online สาม ตลาดซื้อขายนักเตะด้วยนะครับ ที่คอยโปรโมทคลิปให้นะครับ แล้วก็มี ใครที่สนใจจะเข้าคลับนะครับผมคลับของของผมเองนะครับ มาใครที่แบบ ติดตามผมนี่ก็เข้ามาเข้าคลับได้เลยนะครับผม คลับนี่เดี๋ยวให้ชื่อทาง ทางใต้คลิปเลยนะครับ ก็กดสมัครเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่ อยากจะใช้บริการกดตั๋วจำลองลีกนะครับผมแบบ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบนัดเนี่ยห้าสิบทูนะครับเก้าสิบทูนี่สามร้อยนัดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบทูเนี่ย ห้าร้อยนัดนะครับผมถือว่าคุ้มค่าทีเดียวนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฮาเมส โรดริเกสนะครับยังไงวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ